คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วอะคะ ตอนนี้
ตอนนี้76เดือนหน้า77
อ๋อ อยากให้เล่าประสบการณ์ที่ไปรบที่ลาวแล้วก็เวียดนามให้ฟังเลยค่ะ
ที่เวียดนามพอเล่าได้แต่ในลาวเปิดเผยไม่ได้
ได้ค่ะเวียดนามเป็นยังไงบ้างคะลุง
เวียดนามก็ประจันบานติดดาบกันที่ยุทธการซุยคาจนผมบาดเจ็บ
อืม
หนึ่งหมู่ลาดตระเวนหน้าละลายเหลือผมรอดอยู่คนเดียว
อืมโดนอะไรอะคะถึง
RPG ครับ ตะลุมบอลกัน
เออ
เป็นการกวาดล้างเวียดกงครั้งสุดท้ายก่อนที่จะ กลับประเทศไทย
ตอนนั้นคุณลุงตำแหน่งอะไรอะคะมีตำแหน่ง
คนปืนเล็กฮะ ครับข้างหน้าอย่างเดียวไม่ได้อยู่ข้างหลัง
เออ เราอยู่ที่นั่นนานกี่วันนะคะคุณลุง
อยู่ที่นั่น8 เดือนแล้วโดนระเบิด
อืม
ถึงได้กลับประเทศไทย
ชุดของคุณลุงไปกันเยอะไหมคะกี่คนเนี่ยคะ
ไหนคะ
ที่ไปรบที่เวียดนามอะค่ะ
หนึ่งกองพลเสือดำ
ค่ะ เรา อยากให้เล่าความยากลำบากช่วงนั้นนะคะมันสู้กับพวกเวียดกงนี้มันน่ากลัวยังไงบ้างคะคุณลุง
พวกผมไม่กลัว
อืม
คนที่อยู่ธรรมดาบอกน่ากลัวแต่พวกผมเหมือนเดินเล่นในสนามกอล์ฟ
อืม <laughs> ทำไมอะคะ
ไม่กลัวไง
อ๋อ
คุณมีอาวุธผมก็มีเหมือนคุณคุณฝึกมาผมก็ฝึกเหมือนคุณ
อืม
ใจคุณถึงผมก็ถึงใจกับคุณ
อืม
สู้กัน
อืม
ไม่กลัว กำลังใจเราดีมาก
ตอนนั้นเพื่อนคุณลุงเสียไปเยอะไหมคะ
ก็เยอะพอสมควรนะ แต่จำนวนเปิดเผยไม่ได้
อ๋อ อันนี้คือ ไปนี่คือสมัครไปใช่ไหมคะ
กองพลทหารอาสาสมัคร
อ๋อ
เสือดำ
อ๋อ
เพราะว่าทางกฎหมายแล้วจะไปบอกให้บังคับมันไม่ได้ต้องอาสาสมัครเท่านั้น
อืม
ถึงจะไปได้แล้วทาง หน่วยเหนือจึงจะบรรจุ
แล้วทำไมคุณลุงถึงสมัครคะครอบครัวไม่ว่า
ผมคนโสด
อ๋อ
อยากรบหวงแผ่นดิน
อืม
คุณไม่หวงเหรือแผ่นดิน